สายฟรีพลังห้าล้านสิบล้าน ห้าสิบล้านหรือร้อยล้านเราก็อาจจะเห็นผ่านตากันมาบ้างแล้ว แต่วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูโคตร ไอ ดี สายฟรีพลังสองร้อยล้านลาฮิมนั่นเองนะครับทุกคน จะเป็นยังไง ไอ ดี อัพอะไรบ้าง คลิปนี้ไปดูกัน
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม
เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด
เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ สี่ศูนย์เจ็ด ใน ไอ ดี ของโคตรเทพเจ้าสายฟรีในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับทุกคนนะหรือลายยิมนั่นเองนะครับทุกคนพลังอยู่ที่สองร้อยล้านนะทุกคนคือตึงมากนะเออเป็นสายฟรีที่ตึงจริงๆนะผมดูจากพลังตอนนี้นะโอ้โหอยู่ที่สองร้อยล้านนะครับทุกคนอ่ะทุกคนก่อนรับชมคลิปต่อนะครับผมตอนนี้ทางช่องของผมนะมีบริการรับเล่น ไอ ดี One Punch Man The Strongest วันละ สามสิบห้า บาทนะครับทุกคน และก็ถ้าจ้าง สาม วันจะดันพลังให้ฟรี หนึ่ง ครั้งนะครับผมใครสนใจสามารถทักมาที่ Facebook ผมได้นี่นะครับทุกคนนะเออตอนนี้คิวยังว่างนะครับผมสามารถทักมาถามคิวกันได้เลยนะครับผมนะและสำหรับใครสนใจ ไอ ดี เทพๆนะครับทุกคนนะสามารถไปดูได้ที่เต่าเชช็อปนะนี่พิมพ์ใน Google เลยครับผมเต่าเชช็อปนะครับทุกคนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูกันนะครับผมใน ไอ ดี ของเทพเจ้าสายฟรีอย่างลาฮิมในเซิร์ฟเวอร์ สี่ศูนย์เจ็ด นะครับทุกคนดูที่โบนัสการเติมเงินก่อนแล้วกันโอ้โหตรงนี้มีเป็นโบนัสการเติมเงินศูนย์แบงค์นะครับทุกคนแต่แบงค์เขียวที่ทุกคนเห็นสองแบงค์คือมีผู้ไม่หวังดีนะครับทุกคนเติมเงินเข้ามาในแบงค์นะไอ้เติมเงินเข้ามาใน ไอ ดี นะครับทุกคนเป็นจำนวนเงินสิบสามแบงค์นะแต่ก็อย่างที่ผมบอกนะถ้าเราไม่ได้ไปกดใช้แบงค์ส้มตรงเนี้ยมันก็จะถือว่าเราเป็นสายฟรีอยู่นะครับทุกคนนะเออแต่สิบสามแบงค์นี่โคตรเสี่ยงนะเพราะว่าสิบสามแบงค์นี้ก็เป็นเงินประมาณเกือบ ห้าสิบหกสิบ บาทนะครับทุกคนก็คือมันสามารถจัดแพ็คในเกมได้นะก็แต่ถ้าเราไม่กดก็ไม่เป็นไรครับทุกคนตรงนี้นะครับผมอ่ะผมจะพาไปดูตัวละครกันหน่อยนะครับทุกคนนะตอนนี้ ไอ ดี ของคุณลาฮิมนะก็นำทัพไปด้วยเจนอพาสซีพิเศษขั้นสองนะครับทุกคนนะก็เป็นห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วงไอที่เฉพาะสามดาวแต่เฉพาะหกดาวนะครับทุกคนส่วนของเสพเซตโจมตีล้วนๆนะครับทุกคนเป็นของจักรกลนะผมตรงนี้โอ้โหดาวครบตันๆนะเฮ้ยคือสวยมากๆนะครับทุกคนส่วนการ buff ไปประมาณนี้ผมเป็นโบนัสต่อสู้สองแถวก็ผมบอกนะถ้าคุณลาฮิมเขารีหาโบนัสต่อสู้สามแถวได้นะเดือดกว่านี้อีกครับทุกคนแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นอัตรา damage ลด damage นะครับทุกคนตรงนี้อัตรา critical นะเออถ้าหาอัตรา critical สามแถวได้เดือดกว่านี้นะครับผมสำหรับ ตัวนี้นะครับทุกคนนะต่อไปเป็นแฟลชประกายแสง passive ขั้นหนึ่งนะครับทุกคนพลังที่สามสิบเก้าล้านนะครับผมตัวนี้ก็เป็นห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วงเช่นกันผมไว้ที่เฉพาะสามดาวเฉพาะหกดาวทุกคนส่วนของก็แน่นๆนะผมบอกเลยว่าดาวแน่นๆหกดาวหืมสวยๆทุกคนนะมีห้าดาวมาชิ้นหนึ่งนะ ก็เน้นไม่ของเซตพลังไฟทุกคนเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ล้วนๆนะครับผมส่วนการ buff ก็แน่นทุกคนการ buff แน่นจัดๆ bonus speed มันต่อสู้อัตราคิดที่ข้ออัตราต้านทานผมนะตรงนี้โอ้โห หลังทรหดอันนี้ผมไม่แน่ใจมันคืออะไรนะครับผมแต่ก็ดูๆกันไปโอ้โจมตีล้วนสวยๆทุกคนต่อไปเป็นเจ้าคิงผมเป็นตัว support ที่ดีสุดในเกมตอนนี้ผมพลังที่สามสิบเอ็ดล้านนะครับทุกคนเป็น passive ขั้นหนึ่งนะก็จะเป็นห้าดาวเหลืองสี่ดาวม่วงนะครับผมก็ไอ้ที่เฉพาะสองดาวแต่เฉพาะหกดาวนะครับทุกคนส่วนของก็ใส่เป็น เอช พี ล้วนเป็นเซตนินจานะครับผมตรงนี้การ buff ก็ประมาณนี้ครับผมนี่สวยๆเลยนะครับผมการ buff นะต่อไปเป็นเจ้าซุยริวครับผมเป็น passive ขั้นหนึ่งนะโอ้โหเป็นห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วงตัวนี้ก็เป็นตัว damage ลูกรักของผมเหมือนกันนะครับทุกคนนะไอ้เฉพาะสามดาวแต่เฉพาะห้าดาวนะครับผมส่วนของเซเบพลังไฟนะคือดาวเยอะมากๆนะทุกคนในดีสายฟรีนี้นะโอ้โหดูดิคือดาวเยอะมากๆอ่ะผมบอกเลยนะต่อไปเป็นโซนิคครับผมเป็น passive ที่ขั้นหนึ่งนะพลังที่ยี่สิบเจ็ดล้านนะครับทุกคนตรงนี้ก็เป็นห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วงอันนี้เฉพาะสามดาวแต่เฉพาะห้าดาวนะครับผมส่วนของใส่เป็นเซตโจมตีความเร็วล้วนๆทุกคนเป็นพลังไฟนะความเร็วที่หนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะคือเดือดมากตรงนี้เห็นไหมโอ้โห สวยๆทุกคนสวยๆเลยอะดูดิ สวยๆกาบับนะครับผมแล้วก็ตัวต่อไปเป็นตัวคอหลักในเกมตอนนี้คือเจ้าจักรพรรดิเด็กนะครับทุกคนพลังที่ยี่สิบสองล้านเก้าแสนนะครับทุกคนตรงนี้สี่ดาวเหลืองสี่ดาวม่วงครับผมส่วนไอ้ที่เฉพาะสองดาวเฉพาะหกดาวครับผมส่วนของก็ใส่เป็นเซตเลือดนะเหมือนเอามายืนเฉยๆนะครับทุกคนสำหรับเจ้าจักรพรรดิเด็กนะมายืนให้ได้คอนะผมตรงนี้ นี่ดวนไปแล้วก็มีเป็นโบล้อครับทุกคนเออห้าดาวเหลืองสี่ดาวม่วง จี โฟร์ แล้วก็พี่ดำโหเจ็ดดาวเหลืองห้าดาวม่วงครับทุกคนแล้วก็เมทัลไนท์เจ็ดดาวเหลืองห้าดาวม่วงราชาทะเลลึกห้าดาวเหลืองสี่ดาวม่วงโหยโกเกสึห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วงแทงท็อปห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วง นี่ก็ดวงห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วงตึงนะทุกคนแต่ละตัวนะคือตึงจัดทุกคนแล้วมาดูของดองในดีนี้กันโอ้โห เยอะไปไหนอะผมบอกเลยว่าเยอะไปไหนอะทุกคนตรงนี้นะเดี๋ยวขอดูที่ตั๋วดำหน่อยแล้วกัน ตั๋วดำใบดีนี้อยู่ไหนวะ โอ้โหสามร้อยสิบเอ็ดใบตั๋วดำทุกคนเออคือสามารถทำ passive พิเศษขั้นสองได้แบบเฟี้ยวๆหนึ่งตัวนะครับทุกคนตรงนี้แล้วก็มีตั๋วอัญเชิญ item เฉพาะอีกแปดสิบสองใบนะคือเดือดมากๆนะครับทุกคนแล้วดูหินก็ยังมีอีกเยอะนะครับทุกคนลูกกงลูกแก้วนะเออคือเดือดจะจัดทุกคนไอดีนี้นะผมบอกเลยว่าเดือดมากตรงนี้เดี๋ยวผมพาไปดูที่เฮาส์หน่อยละกัน เฮาเฮาเฮาว่าคุณลาฮิมเขาอัพอะไรไปบ้างนะ ไปดูกันที่ห้องวิจัยนะครับผม ห้องวิจัยฟึบ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปลอง damage ของตัวละครหลักของคุณลาฮิมก็คือเจ้าเจนอสนะว่าจะแรงแค่ไหนนะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวพาไปดูกันนะ ซึ่งตอนนี้นะครับผมห้องวิจัยก็พลังที่ ยี่สิบสี่ ล้านนะครับผมสำหรับห้องวิจัยนะก็เป็นคอโบลอสเลเวลสิบ คอมาเลเวลสิบเอ็ด คอเกเลเวลสิบ คอเจนอสเลเวลสิบเอ็ด คอเด็กเลเวลสี่ครับผมแล้วก็คอดาวเด่นเลเวลสิบเอ็ดนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็เป็นคอครบทุกคอนะครับทุกคน อันสุดท้ายก็น่าจะขาดแค่คอซอมบี้แมนนะ ถ้าได้ซอมบี้แมนมาพลังเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับทุกคนตรงนี้มาที่ figure ผมปลดไปถึงกลุ่มที่ยี่สิบสามนะดูกันไปเฮ้ยตอนนี้ซอมบี้แมนเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ใครฝากสุ่มสามารถทักมาที่ Facebook ผมได้นะ เออรับสุ่มนะครับผมสำหรับเจ้าซอมบี้แมนนะ ผมบอกเลยว่าตัว support ค่อนข้างดีนะทุกคนตัว bug ไม่ควรพลาดนะ นี่อัพกันไปประมาณนี้ผมโหแน่นๆอ่ะดาวผมบอกเลยว่าแน่นๆทุกคน แน่นจะจัด แน่นมาก มา อันนี้รับ quest ไปหน่อยแล้วกัน Hammerhead มาทุกคนเดี๋ยวผมจะพา test damage เจ้าเจนอสก่อนไปรีวิวต่อนะ ในโหมดฝึกซ้อมนะครับทุกคน test damage เจ้าเจนอสเลยนะ เราจะแบบว่า damage ขั้นสุดเลยทุกคนก็จะเป็น เจนอสตรงนี้ครับผม เออ ใส่เป็นเจนอสใส่เป็นโซนิก ยู อาร์ นะ คือเราจะแบบว่ารีด damage ของเจนอสให้ได้เยอะที่สุดนะครับทุกคนใส่เป็นคิงผมแล้วก็ใส่ซีฟู้ดมาแถวหลังเออเพื่อให้เจนอสได้ไล่ ulti นะครับทุกคนนะ แล้วก็ใส่เป็นคอบอมเลเวลสี่ อยู่ไหนว่าคอบอม ผมหาก่อน อันนี้คือแบบว่าให้เจนอสได้ไล่แบบว่าใช้แบบ skill ได้ครบเครื่องที่สุดนะครับทุกคนนะ เป็นคอบอมเลเวลสี่นะครับผมนะ ตรงนี้แล้วผมขอดูก่อนว่าผมจะใส่ ตัวอะไรอีกตัวดีว่าเจนอส ยู อาร์ คิง ยู อาร์ ราชาซีฟู้ดแล้วก็โซนิก ยู อาร์ แล้วนะ เอออ่ะอ๋อลืมลืม จี โฟร์ ทุกคน อ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้นี่คือทีมที่ผมจะ boost ความแรงให้กับเจนอสนะครับทุกคนมาดูกันว่า damage เจนอสที่ทำได้ในดีใส่ฟรีพลังสองร้อยล้านเนี่ย จะเท่าไหร่กันทุกคนมาดูกัน ผมบอกเลย เปิดแอนิเมชันไปเลย มาดูกันนี่คือ buff ให้เจนอสนะครับทุกคนทุกตัวโซนิกเปิดไปก่อน เราไม่สนใจแล้ว เราโอ้โหโซนิกเปิดไปก่อนแปดสิบสองล้าน damage ทุกคน และจังหวะนี้คิงติ๊กตอกติ๊กตอกมาครับผม ยังไง ยังไงโซนิกหาฝนหารเข้าไปไล่ติไม่เท่าไหร่ครับผมเจ็ดสิบเจ็ดล้าน damage แล้วก็เจนอสจังหวะนี้ผม บึ้มไป สี่ร้อยแปดสิบล้านครับทุกคนระเบิดเท่าไหร่มาดูกัน ระเบิดเท่าไหร่ ระเบิดเท่าไหร่โอ้โห ผมมองไม่เห็นเลยทุกคนต้องระเบิดเท่าไหร่นะแต่ตรงนี้ไปอีกแปดร้อยล้านหรือเปล่า โอ้โหแต่ตอนนี้ damage รวมสามพันห้าร้อยล้านแล้ว หมื่นล้านคน damage รวมน้องเมื่อกี้นะโอ้โหเจนอสทำไป ประมาณหกพันล้านปะ ถ้าผมดูไม่ผิดแต่ทุกคนโอ้โหไหนเขาดูดิ คือสวยมากทุกคนตรงนี้นะโอ้โห ย้อนดูเลยย้อนดูดิ ย้อนดูอีกหนึ่งรอบอือ เหมือน damage ที่ทำไปคือแรงมากนะครับทุกคนสำหรับเจ้าเจนอสเมื่อกี้นะกดข้ามเลยเดี๋ยวผมพาไปดูกันนะ ฟึบแล้วก็ดูที่การต่อสู้นะเจนอสทำ damage ไปทั้งหมดโอ้โห สี่หมื่นสองพัน เฮ้ย เท่าไหร่อ่ะผมไม่มั่นใจทุกคนทำ damage ไป เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะแต่คือแรงมากๆนะครับทุกคนสำหรับ damage ของเจนอนนะเมื่อกี้นะโอ้คือสุดมากๆนะเออแล้วพอเจนอนมาเล่นในคอเด็กผมบอกเลยว่าโหดขึ้นมาอีกนะครับทุกคนอ่ะมาที่ rune กันต่อนะตอนนี้ rune หืมเกาะอมตะก็ปลดเลยนะครับทุกคนตรงนี้ก็ใส่กันไปพลังเบิ่มเด้งๆไปแล้วก็ rune คมแฝก ulti ก็เปิดไปแล้วครับผมตรงนี้เหลือ rune หัวใจนั้นนะครับทุกคนที่ยังไม่เปิดนะ ก็ถ้าเปิดมาผมบอกเลยว่าสุดแน่นอนนะครับทุกคน แล้วก็ตรงนี้ผมดูกันไปเออแต่ขอดูดิว่าชิปของคุณลาฮิมเนี่ยเขามีเท่าไหร่นะมียี่สิบสองนะผมบอกเลยว่าถ้าเปิด rune หัวใจนั้นอีกนะเดือด บอกได้คำเดียวว่าเดือดทุกคนเดือดจัดตรงนี้นะเออมาต่อไปที่กลยุทธ์ทุกคนตรงนี้ก็ใส่เป็นไล่ ulti นะครับทุกคนถ้าใส่เอาพลังอ่ะผมบอกเลยพลังขึ้นอีกนะน่าจะสองร้อยล้านบวกๆนะตอนนี้ แล้วก็ปีศาจใส่แบบนี้โอ้โหสวยๆนะ นี่ครับผมอาวุธใส่ประมาณนี้ต่อสู้ใส่ประมาณนี้สวยๆเทคนิคประมาณนี้ผมแล้วก็พลังประมาณนี้โอ้โหสวยมากสวยจริงทุกคนนะไอดีนี้นะรับของอะไรวะใครส่งของอะไรมารับของก่อนแล้วก็ตอนนี้ลานประลองเราก็อยู่อันดับที่ไม่แย่นะครับทุกคนอยู่อันดับที่สิบเอ็ดของเซิร์ฟเวอร์นี้นะเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยคนค่อนข้างตึงมันแบบว่าตึงๆกันทุกคนนะดูในขอส่องที่หนึ่งเลยนะ คนที่หนึ่งก็โอ้โหก็ meta นะครับทุกคนแต่ก็ไม่ได้ meta จ๋าอะไรขนาดนั้นแต่ผมบอกเลยว่ากระบองเหล็กเขาน่าจะสุดมากๆนะสำหรับคนนี้นะ คนนี้ก็ meta แน่นอนอยู่แล้วดูจากทีมนะคือ meta จะจัดนะคนนี้อันดับสามก็น่าจะ meta ป่ะร้อยเจ็ดสิบห้า meta อะทุกคนคือแบบ meta เดือดๆนะเล่นพี่ดำกันบึมๆเออเซิร์ฟนี้นะครับทุกคนนะเออเดือดๆครับทุกคนเป็นประมาณนี้ครับผมนะในการรีวิว ไอ ดี สายฟรีพลังสองร้อยล้านไม่แน่ใจว่าคนแรกของเซิร์ฟเวอร์ C หรือเปล่านะที่เป็นสายฟรีพลังสองร้อยล้านนะผมไม่มั่นใจนะครับทุกคนถ้าพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมก็อาจจะมีคนที่พลังที่เป็นสายฟรีพลังเยอะมากกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมนะใครชอบคลิปนี้ผมฝากกันกดไลค์กด subscribe เป็นใจผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมสวัสดีครับ